สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับโลกป่วนนะครับด้วยทรัมป์นะผู้มาก่อนกาลนะครับราคาทองคำโลกแล้วก็ราคาทองคำไทยนะครับพุ่งไม่หยุดนะครับก่อนวันที่สองเมษายนปีนี้นะหกแปดนะทำนิวไฮทุกวันนะครับจนทะลุไปถึงประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็บาทละ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาทไปแล้วนะ ก่อนวันที่สองเมษายนปีนี้หกแปดนะครับก่อนที่ทรัมป์เนี่ยจะประกาศจะใช้ภาษี การค้านะครับภาษีศุลกากรเนี่ยนะกับเม็กซิโกแคนาดาและจีนนะครับแล้วก็ยังมีแผนนี่นะ จะใช้กับประเทศอื่นๆนะครับที่จะขึ้นภาษีนำเข้า นะครับเรียกว่าแยกตามแต่ละประเทศเลยนะนี่คือข้อมูลนะครับนะก่อนวันที่สองเมษายนหกแปดนะครับ ที่ผมทำคลิปเนี่ยนะก็เป็นวันที่หลังจากที่ทรัมป์นะประกาศ นะครับอัตราภาษีสำหรับไทยแล้วด้วยซ้ำไปนะสูงทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่นะทำเนี่ยประกาศขึ้นภาษีนำเข้านะพวกสินค้าต่างๆนะโดยนโยบายชูธง America First and Make America Great Again เนี่ย นะหลังจากประกาศไปแล้วนะครับราคาทองคำโลกก็พุ่งไปแตะ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อออน แล้วก็ราคาทองคำไทยนะครับก็แตะ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเรียกว่านิวไฮสูงครั้งใหม่ครั้งประวัติการเลยทีเดียวนะครับ วันทรัมป์ผู้มาก่อนกาลนะผู้มีวิสัยทัศน์ว่าถ้าหากปล่อยให้บรรดาประเทศต่างๆนะครับที่ได้ดุลได้เปรียบการค้าสหรัฐไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรเก่าแก่นะครับอย่างสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าคู่แข่งปฏิปักษ์นะครับอย่างจีนอย่างเงี้ยนะครับ สหรัฐเนี่ยนะเรียกว่าจะถอยหลังตกคลองนะมาจากเบอร์หนึ่งโลกเนี่ยอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้น ด้วยมุมมองหรือวิสัยทัศน์นะของทรัมป์ผู้มาก่อนกาลเนี่ยจึงเลือกนะการลงมือทำก่อนนะในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า proactive คือไม่รอให้ถึงสหรัฐเนี่ยนะร่วงเละเทะ แต่ลงมือกระทำก่อนนะครับนะแบบ proactive นะก็คือมีการลงมือรื้อโครงสร้างนะทางเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐ นะก่อนจะถึงเวลานั้นนะซึ่งสหรัฐจะทำไม่ได้นั่นเองพูดง่ายคือตอนนี้มุมมองของทรัมป์และทีมงานของเขาเนี่ยคือต้องรื้อโครงสร้างปรับเปลี่ยนนะทั้งภายนอกภายในนโยบายภายในประเทศนโยบายต่างประเทศ เรื่องของอัตราภาษีที่เสียเปรียบ นะเพราะฉะนั้นเขาลงมือทำก่อนรื้อก่อน นะครับก่อนที่จะ หมดเวลานั่นเองนะตามไอ้ภาษิตของฝรั่งเนี่ย นะวันที่เตะกระป๋องไปจนทั้งถึงนะจุดสิ้นสุดของถนนนะครับ นะถ้าถึงเวลานั้นนี่ก็หมดโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นทรัมป์จึงชิงลงมือก่อนนั่นเองแต่ถามว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะในการทำให้ America First and Make America Great Again เนี่ย อันนี้ทางทรัมป์ผมเชื่อว่าเขาประเมินว่าสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงจะสำเร็จไม่สำเร็จประเทศต่างๆทั่วโลกจะให้ความร่วมมือหรือไม่เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งทรัมป์อาจจะประเมินผิดก็ได้ หรือทรัมป์อาจจะประเมินถูกก็ได้นะครับ แต่ต้องรู้ก่อนว่านี่คือมุมมองของทรัมป์และทีมงานของเขาเป็นผู้ลงมือกระทำก่อน หรือโครงสร้าง นะทั้งภายในประเทศด้วยนะมีการปลดพนักงานคนงานเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็มีการเปลี่ยนนะเรื่องของอัตราภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้า นะครับของสหรัฐด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะทำรู้ว่าเจ็บนะสุ่มเสี่ยงถดถอยนะครับก็ต้องทำนะในมุมมองผมนะหลังจากที่ประเมินวิเคราะห์ทำและทีมงานเขาเนี่ยเขารู้นะครับว่ามันเจ็บแน่นอนแล้วก็สุ่มเสี่ยงถดถอยเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำนะครับ นะทำให้ทั่วทั้งโลกเนี่ยปั่นป่วนทีเดียวตลาดหุ้นร่วงนะต่อเนื่องนะครับมาหลายวันแล้วและทองคำก็ทะยานต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ นี่คือผลงานของทรัมป์นะผู้มาก่อนกาลนะครับนะเสี่ยงเจ็บนะเผื่อจะรอด ถือว่าไหมคือถ้าไม่ทำก็ไม่รอด เหมือนคนเราผ่าตัดอะเสี่ยงผ่าตัดนะเวลาไปตรวจใช่ไหมโอ้เป็นเนื้องอกอะไรก็แล้วแต่นะเป็นโรคร้ายต้องผ่าตัด ผ่าตัดเสี่ยงจะรอด รู้ว่าเจ็บแต่ก็ต้องผ่าตัดอันนี้ประมาณนี้นะ อันนี้คือผลงานของทรัมป์ผู้มาก่อนกาลนะครับ ส่วนคนอื่นเจ็บอ่ะต้องรักษาตัวเองนะ คือผมมองว่าสหรัฐประเมินแล้วแหละว่าจะสุ่มเสี่ยงตัวเองถดถอยเงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้นอะไรนะว่ากันไป รวมถึงอาจจะได้รับการต่อต้านจากทั่วโลก แต่เขาเสี่ยงเจ็บเพื่อจะรอดนะครับ คนอื่นน่ะต้องเจ็บนะแต่ต้องรักษาตัวเองนะครับ ช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการพยายามเอาตัวรอดของแต่ละประเทศนะรวมถึงสหรัฐ ต้องมาก่อนรอดก่อนนั่นเองนะครับลองติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ